เอาหน่อยเอาหน่อยสมพงษ์บัฟมีแดงเขาแล้วขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมไปด้วยกันเถอะไหนไหนไหนสายรับสายรับตามพงไปสายรับตามพงไป ตอนนี้อ่ะอ่ะขึ้นไปขึ้นไปสายรับสายรับตันสายรับโดนตันสายรับโดนตันสายมาช่วยหน่อยสายมาช่วยพงพงตันได้พงตันตันหมดติดตันหมดติดตันหมดครับตอนนี้ คือโดนตันหมดนะฮะโดนตันหมดขึ้นขึ้นดีนะขึ้นดีนะเมื่อกี้ขึ้นดีมากครับขึ้นดีมากจริงๆเมื่อกี้ขึ้นดีมาก จังหวะเมื่อกี้ดีมากฮะจังหวะขึ้นเมื่อกี้ดีมากเอาใหม่เพื่อนเอาใหม่เอาใหม่จังหวะเมื่อกี้ดีมากฮะ ขึ้นขึ้นประกบเมื่อกี้ดีมากครับประกบเมื่อกี้สวยสวยเลยนะแต่ว่าเราโดนโดนเอสไง เอสมันซ้อนหลังดูเอสนะดูเอสดูเอสตอนหลังไหมดูเอสด้วยนะ ตันนะพงโดนตันเอาพงไม่โดนฮะ ไรแท็บมันแรงเนี่ยในแท็บ skill มันแรงขึ้นนะผมโดนหกหมื่นห้านะฮะในแท็บนะฮะ โดนในแท็บหกหมื่นเจ็ดนะฮะหกหมื่นหกนะตอนนี้ในแท็บมันแรงนะ ตายได้เหมือนกันนะผมผมได้บอกว่าตัว sup ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัว sup นะต้องระวังนะ ไม่ใช่ว่าจะไประวังแค่ตัว damage อย่างเดียวตอนนี้แม้แต่ตัว sup เองก็แรงนะ ผมเห็นน่ะเอตายเพราะอะไรเนี่ยมีสองสองสองตัวเลยนะสองรอบเลยนะหมานอะไรหมานโอ้โหหมานนี่ยิ่งแรงไปฮะหมานนี่ยิ่งตัว damage นะผม เอาเนี่ยขึ้นไปจังหวะเนี้ยดีดีแต่ว่าเรา stun ไม่ได้ไงมันมีเอสไงเพื่อน เขามีแอดเขามีแอดติดติดให้ไงอ่าพวกพวกอ่าพงพวกสายรับขึ้นไปจังหวะนี่คือสวยงามนะ
พี่ตรง บนนั้นนี่แหละบนชั้นที่เครื่องซักผ้า
ติดตรงที่ว่าเออแอดแอดเขานะขึ้นสวยขึ้นงามแล้วพงขึ้นมาอ่าหมานโดนตันครับหมานโดนตันแล้ว หมานแล้วไงหมานแล้วไง
บนชั้นที่ข้างเครื่องซักผ้าเห็นไหมอ่ะ ชั้นแรกเลย
เสียงเสียงคิดจะมีนะ ผมไม่ตายนะผมไม่ตายนะจังหวะนี้ฮะจังหวะขึ้นคู่ฮะจังหวะขึ้นบุกขึ้นบนหน้าบ้านให้เหยียบเหยียบหน้าบ้านฮะตอนนี้
เอยาค่อนข้างดีกว่า
โอ้โหหมายิงต่อเข้าไปเอล่วงโอ้โหระนาวฮะตอนนี้ระนาวฮะระนาวฮะระนาวฮะ ระนาวฮะ อ่าตอนนี้โดนฮะโดนแอดบอมนะแอดน่าจะสองตัวนะทั้งแดดพงทั้งฮิตยูนะต้องไปจุดแอดก่อนเพื่อน แอดยังไม่ตายนะพงนะแอดแอดยังอยู่เพื่อนแอดยังอยู่อยู่แอดไม่ตายไม่ได้ตีนะเพื่อน ต้อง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 ตามให้ที่แอดไปก่อนเลยดับแรก stun แอดไปก่อน stun แอดไปก่อนเพื่อน
เป็น ที่ที่
อ่าเห็ดเพาะหลุดไหมเห็ดเพาะหลุดไหมฮะเห็ดเพาะหลุดไหมฮะดูดูดูนะเห็ดเพาะหลุดนะหลุดนะหลุดนะหลุดหนึ่งนะ หลุดหนึ่งเด้อหลุดหนึ่งเด้อเห็ดพอหลุดเด้อ เมื่อกี้ตายอ๋อตายเพราะมานาระวังฮะระวังฮะพายโดนอะไรครับโดนนะโดนตันนะไปรับตันหนึ่งที ระวังแอดเขาระวังแอดเขา น่าจะโดน damage ที่แอดเมื่อกี้โดนโดนแอดตีตายนะเมื่อกี้ฮะ
ซื้อมาสี่
เยเกอร์ตีผมเจ็ดเจ็ดหมื่นแปดโดนผม reflect ไปหกหมื่นเจ็ด
เหลือสามอัน ปล่อยเอาไปแล้วสอง
รู้ได้ไงว่าเราไปล่ะ
ตายฮะตายฮะระวัง
ขอเขาขอเขาไปเขาเลือกไปสองอัน
มันแรงนะ reflect มันแรงนะ reflect reflect มันแรงนะ skill reflect มันแรงนะไอแท็กก็แรงนะ damage แรงนะ damage แรงนะผมผมบอกไว้ก่อนนะว่า skill เขาปรับใหม่นะ damage แรงขึ้นนะ
ส่วนก่อนหน้านี้แล้วตอนตอนที่ยังไม่บ้าตอนนี้บ้า
ดูด้วยนะ มันคือคือคือต้องระวังอ่ะ อย่าว่าแต่มินะฮะ โดนปรับ skill ใหม่หมดนะความแรงเพิ่มขึ้นนะเนี่ยแต่มิก็ยังยิงตายได้นะตอนนี้อ่ะมันมันมันโอ้โห พงสวยพงพงตันมิไปสวยพงระวังพายพายเข้าแล้วพง พงตันนะตอนนี้พงตันโดนโดนกระโหลกแดงอยู่แล้วกระโหลกแดงยิงฟรีอยู่แล้วตอนนี้นะ แอดเป็นไงฮะมิกยูมิกยูกับไม่ต้องเสือกดวลกันอยู่ตอนนี้หนึ่งหนึ่งฮะแต่คุณก็มาช่วยเป็นไงฮะ ตายโอ้โห เห็ดเพาะหลุดผมบอกไปแล้วฮะผมบอกไปแล้วผมแจ้งไปแล้วฮะ ดึงเข้ามาแล้วฮะดึงเข้ามาแล้วฮะดึงเข้ามาแล้วดึงเข้ามาแล้วฮะ พงพงพงขึ้นไปพร้อมกับสายลับสายลับอย่าทิ้งให้พงคนเดียวนะฮะต้องขึ้นพร้อมกันนะลูกค้าถ้าตันไม่ถึงก็พาราเลยเพื่อนพาราสลับพาราสลับตันเพื่อนพาราทิ้งไปเพื่อน สลับพาราสลับตันเอาโดนมินะฮะไรแถบเมื่อกี้คาตาฮะ โอ้โดน damage ของเฮลไดแล้วก็ปิดท้ายด้วยไรแถบนะเมื่อกี้นะ ปิดท้ายด้วยไรแถบนะ ตอนนี้บกนัวอยู่หน้าบ้านนะคะแนนสองร้อยยี่สิบสามต่อยี่สิบเก้าตอนนี้ อ่าบุกเดี่ยวขึ้นไปก็ตายเหมือนกันฮะตอนนี้ คือประเด็นสำคัญนะตันไม่ค่อยติดนะ ดูดีๆฮะมิถึกนะมิถึกนะ ไม่ติดไม่ติดไม่ติดพงพงติดยากติดยากติดยากพาราทิ้งพาราทิ้งพาราทิ้งจบเลยพาราทิ้งจบเลย ถ้าไปได้ stun มันไม่ติดนะแค่ stun ไม่ติดไม่ติดไม่ติด มันอยู่ที่ค่าเด็กนะ stun ติดหรือไม่ติดนะตอนนี้นะฮะ ที่ผมดูมาเช็คมานะค่า def นะค่า def ที่สามารถส่งผลมากนะในการที่จะ stun ติดหรือไม่ติดนะตอนนี้ค่า def นะฮะ โอ้อยากลอง skill ผมหมอได้ได้ผมจัดให้ผมจัดให้ผมจัดให้ อยากลองความแรงของซันเฟียมใช่ไหม อยากลองความแรงของซันเฟียมใช่ไหมเดี๋ยวผมจัดให้ผมจัดให้ แต่ mana ผมไม่พอนะ mana ผมไม่พอนะ mana ผมไม่พอนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลองให้ผมลองให้ผมลองให้ โอ้โหดูนะสองหนึ่งฮะหลุดฮะหลุดวงฮะหลุดวงฮะโดนมิดยูเข้าไป stun โอ้ปงไปรับตันหมดฮะพาราทิ้งเลยฮะพงพาราทิ้งไปเลยฮะไม่ไม่พาราก็ตันมาฮะผมระวังในแถบนะในแถบนี้อยู่ข้างหลังนะ สำคัญคือโดนแอสแอบบอมนะโดนแอสแอบบอมนี่คือนิ่งเลยนะยืนยืนเฉยเลยนะถ้าโดนแอสแอบบอม เขามีแอสสองตัวนะ